มาค่ะ ยายละเอียดจะพามาดูพืชน้ำไข่ผำนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ นี่คือไข่ผำนะคะ เขาเลี้ยงเองนะคะ ที่ดูนาคาเฟ่คือเลี้ยงไข่ผำเองนะคะ เลี้ยงไว้ประกอบอาหารขายด้วยค่ะพี่น้อง ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ นี่คือเขาเลี้ยงในบ่อนะคะ เขาเลี้ยงในบ่อนะคะ เลี้ยงเอง ทำอาหารเองเลยนะคะ นี่ เลี้ยงยาวไปเลย บ่อยาวไปเลยนะคะ นี่คือไข่ผำเด้อพี่น้องนะคะ ไข่ผำที่ยายละเอียดกินเป็นแองเจิลแฮร์ซอสไข่ผำนะคะ นี่ก็คือไข่ผำที่ทางร้านเลี้ยงเองนะคะ เนี่ย สะอาดสะอาดนะคะ เขาก็ช้อนขึ้นไปจากนี่แหละพี่น้องนะคะ แล้วก็เอาไปล้างดีๆนะคะ ไปประกอบอาหารนะคะ เอาไปเฮ็ดของคาวของหวานได้นะคะ ก็คือไข่ผำที่เขาเลี้ยงเอง เป็นพืชน้ำซุปเปอร์ฟู้ดนะคะ นี่นะคะ นี่ ทางร้านเขาเลี้ยงเองค่ะ นี่ เลี้ยงแบบนี้ละ ให้ออกซิเจนพร้อมพี่น้อง พุ้น น่าดูชม น่าดูชม สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย วันนี้ยายละเอียดพามากินไข่ผำพี่น้อง ไข่ผำกับปลาแซลมอนนะคะ เมนูนี้ชื่อว่าเมนูแองเจิลแฮร์ซอสไข่ผำนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ การันตีโดยครัวคุณต๋อยนะคะ ทำมาจากไข่ผำด้วยพี่น้องนะคะ นี่ที่ดูนาคาเฟ่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูเด็ดนะคะ การันตีโดยครัวคุณต๋อยนะคะ มากินมาชิมค่ะ ยายละเอียดพามาชิมนะคะ ว่าจะแซ่บบ่นะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ อุ้ย หน้าตาดีมาก หน้าตาดีมากพี่น้อง ยายพามาชิมนะคะ เป็นเมนูที่กำลังจะออกอากาศแล้วนะคะ กำลังจะออกอากาศ การันตีโดยครัวคุณต๋อยนะคะ กินกับแซลมอนย่างพี่น้อง เบิ่งกันนะ เอามาให้คนลาวชิมกันนะ แซ่บบ่นะคะ เฮาเป็นคนอีสาน เฮามาชิมเบิ่งพี่น้อง เมนูเป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านเลยนะคะ ราคาก็ย่อมเยา ราคาจับต้องได้ไม่แพงนะคะ มา เดี๋ยวสิพามาชิมเด้อบัดนี้เด้อ มาชิมกันค่ะ นี่นะคะ เนี่ย เมนูเด็ดวันนี้ก็ขอเสนอคำว่า แองเจิลแฮร์ซอสไข่ผำนะคะ เป็นเมนูที่กำลังจะออกอากาศนะคะ วันนี้ยายละเอียดพามาชิมถึงที่เลยนะคะ แล้วก็ไข่ผำที่อยู่ในเส้นนี้ก็คือเขาเลี้ยงเองเด้อพี่น้อง ร้านดูนาคาเฟ่อุบลราชธานีเขาเลี้ยงเองนะคะ เขาเลี้ยงเป็นบ่อเลยนะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปชมตอนที่เขาอยู่ในบ่อนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้เขาเลี้ยงเอง ทำอาหารเองนะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ มากินมาชิมกับยายละเอียดค่ะ มา มา พามาชิมเด้อบัดนี้พี่น้อง ฟินมาก อร่อย รสชาติดี รสชาติดี อร่อยนะคะ มาค่ะ พามาชิมนะคะ มีเวลาก็มาชิมกันนะคะ อร่อยมาก ชิมค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง ยายละเอียดพามากิน แองเจิลแฮร์ซอสไข่ผำนะคะ อันนี้ไข่ผำเด้อพี่น้อง เส้นนี้เฮ็ดมาจากซอส เฮ็ดมาจากไข่ผำนะคะ ไข่ผำร้านนี้เขาเลี้ยงเองนะคะ เลี้ยงเป็นบ่อเลยนะคะ เนี่ยพี่น้อง มากินมาชิมกับยายละเอียดค่ะ ชื่อเพิ่นชื่อว่าแองเจิลแฮร์ซอสไข่ผำพี่น้อง มา เฮาบ่ให้ผู้ใดตั๋วได้นะคะ เฮามาชิมกันพี่น้อง อร่อยมาก ที่ดูนาคาเฟ่อุบลราชธานีนะคะ มากินมาชิมกันค่ะ เนี่ยอร่อย เป็นเมนูที่อยากมาลองนะคะ ว่าไข่ผำเนี่ย เอามาเฮ็ดอาหารสิเป็นรสชาติแนวใดนะคะ เนี่ยเอามาทำแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ จานนี้การันตีโดยครัวคุณต๋อยนะคะ ออกทีวีด้วยนะคะ อย่าลืมมาชิมกันนะคะ ที่ดูนาคาเฟ่ค่ะ เป็นไฮไลท์ของร้านด้วยนะคะ อร่อยมาก พามาชมไข่ผำพี่น้อง ไข่ผำที่ทางร้านดูนาคาเฟ่เขาเลี้ยงเองนะคะ เขาเลี้ยงเองนะคะ นี่ให้ออกซิเจนพร้อม เลี้ยงเป็นบ่อเลยนะคะ เขาเลี้ยงเป็นบ่อเลยเพื่อประกอบอาหารนะคะ ที่ร้านเขาเลี้ยงเองเลยนะคะ ยายเอียดก็ไปชิมมาแล้วนะคะ เป็นแองเจิลแฮร์ซอสไข่ผำนะคะ พี่น้อง แซ่บๆ กินกับปลาแซลมอนอร่อยนะคะ นี่ กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาเลี้ยงเองเลยนะคะ ทางร้านเลี้ยงเองเลย งามพี่น้องนะคะ เนี่ย เขาเลี้ยงเอง เขาเลี้ยงเอง สะอาด สะอาด สะอาดจ้า